เออเหรอ
แล้วแล้วมันทำไม
ว่าว่าจะ
แล้วมันรู้มันรู้ไหมว่าเป็นเป็นลูกมึงอะ
รู้
รู้รู้เพราะว่าแบบมีทะเลาะกันมาก่อนไงเมื่อวาน
แล้วลูกมึงเป็นที่อะไรกับไอ้ทอย
ไม่มันเอาจริงมันก็เล่นกันแหละแล้วมันก็เล่นกันแรงกัน
เชิงแบบเชิงล้อเล่นกันล้อๆกันเนี่ยเรื่องลุงแต่ว่าต่างคนต่างหงุดหงิดประมาณนั้นแหละ
หงุดหงิดก็เลยแบบแกล้งกันใช้วิธีแบบนี้เหรอแกล้งกันอ่ะ
อืม ก็เลยแกล้ง
ไม่รู้ก็เดี๋ยว
อ๋อ
แกล้งกันประมาณนั้น
ไป นั่นแหละเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวผมเข้ามาพี่โอ้พี่บิวอยู่ยันเช้าอยู่แล้ว
ไม่หรอกเนาะ <laughs> ทำงานโอซี
เออ
สาวอยู่กับ
อยู่
ลุง
สาว
สาวทุกวัน
ลงไปประมาณกี่โมงวันเนี้ย
วันนี้ไปวันเนี้ยไม่เกินตีสองแล้วครับ
พี่เจ
ไปกี่โมงอะลุง
ไม่ไม่เกินตีสองไม่เกินตีสอง
เจ
ถ้าลุงถ้าลุงจะไปอ่ะเดี๋ยวผมอาจจะขอยืมรถทำงานดำหรือลุงจะไปทำพร้อมผม
ไม่มึงเอาไปเลย
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมขอไปทำทองก่อน
รถอะไรวะ อ๋อพอแล้วนะซื้อแล้วเหรอ
ใช่ซื้อแล้วซื้อแล้ว
หนูครับพี่มีเป็นโต๊ะให้ผมพี่
ไม่มี
ไม่มีเลยจัว
ไอ้เอ้ยพี่พี่บิวบิวอยู่รถโลใช้ปะ
ฮะ
พี่ไม่มีรถโล
อ้าว
ไม่
ขายไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
เป็นโต๊ะลุงเป็นโต๊ะ
เออขายแล้ว
แล้วพี่ขายไม่บอกผมอ่ะ
ไม่มีเลยจัว
โอเค
ไม่ได้ขายกูขายให้ลูกกูนี่แหละ
อ๋อโอเค
ลูกสาวนั่นแหละคนนั้นแหละ
โอเคได้ได้ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาก่อนเดี๋ยวผมมา
ไปแล้วเหรอ
ไอ้คูเปอร์มีอะไรโทรมา คือ
ตุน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 
คือ เอาเอาจริงนะเก็บ บี เอ็ม ไว้ตั้งแต่แรกก็ดีแล้ว
ไอ้ตุน
ว่า
อย่าลืมมามาเอาให้หน้าบ้าน
เออพี่แดง
อืมอืม
โอเค
อะไรกูไม่ใช่แดงไอ้เด็กเฮียนี่
เยอะพี่
<laughs> ไอ้เหี้ย
วะไปไกลไป
ไม่ขอขอขอลง
หงุดหงิด
ไอ้เฮ้อเหรอวะ
มันเพิ่งโดนรถชนตายมาลุง
ไอ้
ไม่มี
มึงเป็นไรเฮ้อ
มันมันเพิ่งโดนชนตายมาลุง
เขาเขา ผมจะตาย
หงุดหงิด
ไอ้เร็วปะ โหลอยู่ปะ
กูจะรั่ว
ไปไหนอะ
ไป
เออ
นี่แล้วก็แต่งตัวเหมือนไอ้แดงเลยสัส
ไปไหน
ไปแล้วไปแล้วเพื่อนไว้เจอกันใหม่
ไปทำงานไง ลาก่อน
เฮียมึงร้องไห้เหรอะ
เออเกือบซึมอะไอ้สัส
ไปเหี้ยประเทศลีโง่
ร้องไห้เหรอะ มีคนบอกกูมา
ไม่ร้องไม่ร้อง
มึงไม่ร้องไอ้เหี้ยเร็วเร็วซึมนิดนึงอ่ะ
มัน คือต้องเข้าใจมันแหละมันไปทำตามความฝันอะ
เออมันก็ธรรมดาอะไรเงี้ย กิบดอกมา
เอ้ยเอามามยอมจากไหนวะ
มึงเอามาจากไหนวะ
อยู่ละ
เอ้ยเหี้ยมีได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยนี่มันไปมีสาวให้มาไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยขอดิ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 
เอ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยว
กูมึงรู้ว่ากูเอาดอกไม้ให้สาวอะเอาไปให้ไอ้เชี่ย
ขอขอขอ
ในร้านค้าไงอันละบาทเองวะ
ไอละ
เออใช่เหรอ
ขอหน่อยขอหน่อย
สาวให้ดิ
เออ
ขอดอกหนึ่งขอดอกหนึ่ง
นี่มึงรู้ไหมตอนแรกพี่ไอไอคูเปอร์ตอนแรก